สวัสดีครับร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มาอัปเดตสินค้าประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม ตอนเช้าๆครับ อ่าเริ่มคันแรกเลยแล้วกันนะครับผมอ่าสามสิบเก้าแรง คันนี้รถเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้ครับ ด้านหน้าผ่านหลัง สภาพพร้อมใช้งานครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันถัดมา สามสิบสี่ แรงครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังเช่นกันครับ ด้านหน้าผ่านหลัง สภาพพร้อมใช้ครับผม ซีลล้อหลังสองฝั่งยังไม่เคยแกะเลยคันนี้ถือว่าเดิมอยู่ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คันถัดมา สี่สิบเก้า แรงครับผม คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังพร้อมใช้งาน ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าพัน บาทครับ สามแสนห้าพัน บาท คันถัดมาคันนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ ครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างคันนี้ครับ ตัดตามสภาพนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันถัดมา สามสิบหก แรงครับผม คันนี้ปี ห้าสาม ด้านหน้าผ่านหลังครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ สามสิบ แรงครับผม สวยๆ เดิมๆ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม ด้านหน้าผ่านหลังเช่นกันครับ คันนี้ เอส พี สามแสนห้าพัน บาทครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง คันนี้ สามสิบ แรงเช่นกันครับผม สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนอุปกรณ์ใหม่ก็พอมีให้ลูกค้าได้เลือกนิดหน่อยครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้า แล้วก็ผาน ผานใหม่เป็นของนาซานะครับ ผานห้าใบยี่สิบสอง สอง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ผานหกใบยี่สิบสอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับผม ตัดหญ้าใหม่ หนึ่งจุดสี่ เมตรอยู่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท เอ่อ ตัดหญ้า หนึ่งจุดสอง เมตร อยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับผม สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท อุปกรณ์ก็พอมีให้เลือกนิดหน่อยครับ ว่าจะเป็นโรตารี่ อ่า ยกล่องครับผม ตอนนี้ ไอ้ขุดมันครับผม ตอนนี้ยกล่องหมดนะครับผม กำลังสั่งเข้ามาอยู่ ลูกค้าท่านใดสนใจชิ้นไหนก็แวะเข้ามาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดห้าสาม ศูนย์เก้าแปดสี่สี่สองสองห้าศูนย์สอง ครับผม ร้านตั้งอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโลเมตร ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโลเมตร ห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลเมตรครับผม ท่านลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผมร้านติดถนนสี่เลนเส้นกันทรลักษ์วารินหรือกันทรลักษ์ กันทลมนั่นแหละครับเส้นสองศูนย์แปดห้า ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ